ถึงวันนี้ละ
ใส่มองมาก็ถูกปลา
มาร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราไปบ้านแบบเรา
ปลาดุก ปลาเข็งปลากด
ในที่หลังนะครับเป็นรุ่นตัวเฮ็ดเราก็ได้บุญ
หลายปลา
นะครับกุศลผลบุญ
ตัวทำนี่
นะครับ
กับที่มาที่เก่า
นี่ ทำไม
อันนี้ก็ยายลีกำลังอันนี้ตรง
คนละหาละสิ
นี่ทำนี่ก็รับ
นะครับคนละพันสองพัน
ยามตรง
นี่
แล้วแต่กำลังนะครับบ่ได้บังคับ
มาก็มีแต่ไอ้ใบไม้ยังเหงื่อ
แต่ว่า ที่ตั้งไว้ก็คือเรือคนตัวหนึ่ง
ยังเหงื่อหลาย
หลังคาละหนึ่งพันบาทแต่ว่าหลายหลังคาที่ปัญหามากเกินอะไร
เอาไปรอดนึงแล้วได้นี่
เก็บลงหนึ่งก็บ่ได้
ครับ
นี่กำลังเลือกอีกกำลัง
ปลาขาวหลายดอกกูได้แต่ปลาโหลด
กำลังเลือกอีก ส่วนมากจะได้ปลาหลดหลายเนาะ
ของครอบครัวคุณบุผา บุผาของบุผา นะ
อันนี้ปลา
บุผาท่องดีบุผาเราก็นะครับแจ้งมาแล้วนะครับแจ้งมา
ซิวน้อย
ที่หน่อยจะไปกำไปให้เป็ดกิน
ครอบครัวคุณบุผาท่องดี
วันหนึ่งยามสามครั้ง
เราอุปถัมภ์ทำขึ้น
ปลากำลังลงครับ
เป็นอุปถัมภ์ไง
เป็นลูกปลาซิวปลาสร้อย
เป็นบุผาเราต้องมาแจ้งทีนะครับสองข้อในเบื้องต้น
ปลาหลีด แต่ตัวใหญ่ๆเราก็คัดไว้ทำปลาร้ามั่ง
เดี๋ยวเราตามดูเจ้า
ตากแห้งมั่ง ไว้ทอดมั่ง
เออเต็มเลย
ที่งานเราหน่อยนะครับจะกล่าวว่าเข้าใจใจเข้ารวมไม่รวมนี่
ยายลีก็เป็นพนักงาน คัดแยก
โอ้ย
นะครับบอกคิดเล็กคิดน้อย
ปลาเล็กปลาใหญ่ แยกเหยื่อ
ในเรื่องของการเป็นผู้ในสร้างนะครับ มันก็สิสำเร็จ เพราะว่าคุณบอกว่าบุญสาวสาวตัดสินใจอยากต้องแค่ว่า
นั่งคัดทั้งวันเลยครับ
นะครับมันก็สำเร็จนะแต่เมื่อใดมันคิดเล็กคิดน้อย
หอยก็ถูกเยอะแยะ
โอ้เยอะจังจังจังสี่บ่ได้บุญนะครับเยอะไปก็บ่ได้
หอยเชอรี่ ถูกโต่งเด้เขาใส่ในคลองนะครับ ใส่ใน
นะเพราะว่าบุญ
ใส่ในห้อง
เกิดจาก
ใส่ในห้อง
จิตใจที่เป็นกุศลนะครับ ว่างเปล่าปล่อยว่างแล้วก็ให้ นะครับ
ปูก็มีนะ ปูก็มี
เพราะนั้นจะแจ้งพี่น้องเฮานะได้รับทราบให้การมาแจ้งไว้คือได้เรื่อยๆนะครับ
ปูก็มี ปูก็ถูก
แจ้งไว้คือได้เรื่อยๆที่บ้านคุณคนมาเนี่ยเพราะว่าคุณมีคนอยู่เงื่อนตลอด
ปูก็ถูก
นะครับมาลงคือไว้แจ้งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศอะไรก็ไม่รู
ที่ผมได้แจ้งเพื่อคือครอบครัวคุณ
้ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ปลาก็ขึ้นมาจากทุ่งนาขึ้นมานี่เหมือนกัน
บุษาทองดี นะครับ คุณโดยคุณแม่ดี
จับได้ประมาณสิบกว่าตัว
คุณแม่สำลีทองดี